เย้ เอาล่ะวันนี้เราก็จะอยู่ในโหมด ultimate หรือว่าโหมดลด cooldown นั่นเองและดู stat วีโร่ดิ แล้วก็ใช้ rune ถึกขี้แตกไปเลยนะฮะเป็น rune ที่ผสมผสานทุกอย่างที่เกี่ยวกับการแทงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกราะเป็นเลือดหรือว่าเป็นเกราะกันเวทฝั่งเรานี่ยังตึงเลยฮะมี fighter ถึงสี่ตัวกันเลยทีเดียวผมให้บอลด้าเป็น roam แล้วผมจะยืนกลางเองนะฮะเพราะว่าวีโร่เนี่ยเป็นตัวละครตัวนึงที่เคลียร์ creep ไวมากๆด้วย passive ของมันนะฮะเรียกได้ว่าแรงสุดๆไปเลยก็คือ passive ที่มันเป็นลูกขึ้นๆนี่แหละอ้าวเราเจอไอชาฮะเป็นตัวละครที่กาก
คนดูคลิปนี้จบไล่กระทืบมึงแน่
ขอโทษครับบอสเดี๋ยวผมโชว์ท่าเท่ให้ดูนี่อ้าวเฮ้ยจะทำอะไรวะเนี่ย
อ่าเท่จริงๆ
ไม่เป็นไรฮะผมได้ first blood ผมเพิ่งฆ่าเฟอร์บอลไปอ้าวมาฆ่าดิอ้าวเฮ้ยโอ้โหมันมันมันไม่กลัววีโร่เลยเหรอนี่โอ้โหตีแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะแต่เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เอา buff ช้ามากเลยนะตีมาจากครึ่งนาทีแล้วเนี่ยอ้าวแล้วเจอซิลตรงนี้ฮะอ้าวซิล ulti ใส่ผมเลยเหรอมานี่มึงอะมานี่ไม่ต้องไปไหนไปไหนจะไปไหนไถไถไถเอาดิเอาดิผมมี passive ฮะไม่กลัวซิลมานี่ โคตรเหี้ยเลยไถเข้าป้อมวีโร่เนี่ยมันต่างจากเทนตรงที่เวลามันชาร์จมันจะชาร์จนานกว่าแต่เวลามันไถมันจะไถเร็วกว่าเทนนะฮะแล้วมันเจออาดูอินฮะแต่ตอนนี้อาดูอินเป็น passive ก็เลยตีไม่เข้าเลยดูดิไอ้เหี้ยมันไม่ตายมันไม่ตายแล้วแล้วก็เรียบร้อยไปดิฮะโอ้โหอาดูอินแม่งมี passive แบบฆ่าไม่ตายนะฮะเนี่ยเรียบร้อยเลยเฮ้ยแม่หนูเอาไอ้ชามาดูผีเสื้อห้องพี่ไหมจ๊ะมานี่นี่นี่ตารัวๆโอ้โหอะไรแม่งลาสถานะเอาไหมล่ะเฟอร์บอลไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยตะกี้อะไรวะเนี่ยไม่ได้กลัวฮะเรามี
กระโดดอะอะไรวะเนี่ย
passive คือ passive เนี่ยหลังจากที่มันลด cooldown มันก็ลดให้เราด้วยนะฮะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าดีมากๆเลยเราก็ได้สร้อยเขียวที่เรียบร้อยนั้นเราไม่ต้องกลับบ้านแล้วก็ไม่ต้องเสีย
และตอนนี้
passive ด้วยนะครับโอเคต่อไปก็ฟอสเคปเลยฮะรอสร้อยเขียวทำงานแป๊บตีป้อมไปพลางซึ่งวีโร่เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ตีป้อมแรงมากเพราะว่ามันมี damage เวทด้วยนะครับความที่วีโร่เป็นนายพรานเพราะฉะนั้นเราจะมาล่าจิ้งจอกกันนะครับเอาเฮ้ยอดูอินมึงมาเกี่ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยกูเป็นนายพรานกูไม่ใช่คนล่าผีไอ้สันนี่นี่เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันก็เก็บ
ด้วย
stack ไว้ซะเกินเอาดิเอาดิเอาดิกูมีเพื่อนอ่ะมึงมีเพื่อนกูว่ามีอุ้ยอุ้ยอะไรวะพอไม่มีตัดเลือดได้ทำอะไรอาดูอินไม่ได้เลยเฮ้ยใจเย็นดิอาดูอินมึงก็ซ่าเกิน โอ้โหแล้วมันได้ด้วยนะตรงนี้มีอาดูอินกับซิลเจ้าเก่าฮะอ้าวซิลซิลซิลจ๋าซิลจ๋าซิลจ๋าเออซิลไม่หนีไม่หนีมันก็โดนเขาป้อมไปอาดูอินมึงมึงมึงถึงนะก่อนอ้าวซิลซิลซิลจ๋าซิลซิลเออ ซิลโดนอีกแล้วว่ะเฮ้ยเอาได้นะอาดูอินถึงมึงจะมีดูดเลือดแต่ว่ากูมีป้อมนะจะ ulti เหรอไม่ได้จ้าขวางเอาไว้แล้วนี่แล้วใช้ buff แดงจะได้ slow ไล่ขวดศัตรูได้มากขึ้นนะ
กูไม่ให้ กูไม่ให้อันนี้ของกูไอ้สัตว์มึงมี buff แดงแล้วมึงต้องใช้ไอ้สัตว์
แต่ buff แดงกูเอาหมดแล้วนะเพื่อนไอชาติเด็กเลี้ยงหมีกูคิดว่านิต้าจากไอเกมบอลสตาร์นะเนี่ยมานี่เลยฮะไอ้นี่ก็ยกจะเอาเอาตายแล้วเหรอเอาเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบโดนเอ้ยบอดัมงัดไปงัดงัดทั้งงัดงัด
เจอ เฮ้ยใจเย็นโอ้ย โอ้ย โอ้ย
งัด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 เอางัดมางัดมันมา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อาดูไม่ถูกใจในตัวคุณเฮ้ยซิลมันยังไม่หลาบจำว่ะอ้าวอย่างนี้มันก็โดนนี่อย่างนี้มันก็โดนนี่เอาถ่ายส่วนกันถ่ายส่วนมานี่เอาเฮ้ย เฮียโคตรหาเลยคู่นี้เออเออเรียบร้อยนี่บอกรับร้านกูไอตัวกระโปรงไอชาว่ายังไงอเลนอเลนครับว่าไงอเลนเฮ้ยอเลนไม่เอาเอ้ยใจเย็นใจเย็นอเลนอเลนอเลนเออโอ้โหเออไม่เป็นไรทาชิมาช่วยผมฮะโอ้โหเกมนี้มีทาชิด้วยเหรอวะเออผมจะบอกนะว่าทาชิ skill สองมันไม่ลด cooldown ให้ผมก็เลยไม่อยากเล่นมันเท่าไหร่นะและไอชา ulti ขังผมฮะได้ว่าผมออกมาได้ไงวะนี่มึงขังกูจริงไหมเนี่ยอาดูอินงัดอีกเปล่างัดอีกเปล่าอาดูอินงัดอีกเปล่างัดอีกเปล่ามานี่มึงอะโอ้ย flicker เอาดิเอาดิเอาดิไม่มีบอลดับแล้วคราวนี้แต่ไม่เป็นไรเอาดัดเลือดก็ไม่มีตัดเลือดก็ไม่มีแต่มึงดูดเลือดไม่แรงเท่าไหร่แล้วอาดูอินว่าอย่างไงว่าอย่างไงว่าอย่างไงโอ้โหเรียบร้อยเจอทาชิดูดเลือดไปโอ้แล้วทาชิเก็บไอไอชาได้ดีมากเพื่อนบัฟฟ้าโกบัฟฟ้าไว้สัตว์โอ้โหมาสี่ตัวอย่างนี้รู้จักไถสี่ไหมน้องเดี๋ยวขอไถก่อนแน่โอ้โหไถได้แค่สามแย่ว่ะแย่ว่ะผมไม่ถูกใจในตัวคุณผมไม่ถูกใจเออเออเออเดี๋ยวกูจะเออไม่เป็นไรกูไปท้าชิดอยู่ไม่เป็นไรมันตีผมไม่เข้านะไอ้พวกนี้ไอ้ชาไม่ตีโคตรเบาเลยไอ้เหี้ยมานี่มึงอดูอินอะไรนักหนาวะฮะกูตีเร็วสองร้อยเปอร์เซ็นต์มานี่มึงมาตันไปตันตันเอาดิอดูอินว่ายังไงโอ้โหมึงหลบได้อีเทลนี่ก็ยิงแทงอย่างกับโดนยุงกัดเลยมึงไม่เอาธนูมึงไปชุบไข้เลือดออกวะไอ้สัส
มึงคิดว่ามันทำได้หรือไงวะ
ขวานกูยังเอาไปจุ่มขี้หมาแล้วก็ฟาดพวกมึงเลยตอนนี้เราได้ตัดเลือดเข้ามาเลยบอกเลยว่าใครหน้าไหนก็ไม่กลัวเข้ามาดิเข้ามาดิต่อสามเลยเอาดิเราฆ่าเขาไม่ได้แต่เราเขาเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาสี่ตัวไม่เอาสี่ตัวไม่ไหวสี่ตัวไม่ไหวไอ้จุกไอ้ยาอย่าโอ้โหเฟอร์บอลมึงพวกมึงหลบเออโอ้แล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดเพื่อนกูหายไปไหนหมดเออโดน
มึงบอกกูไรประโยชน์อ่ะนี่แหละ
shutdown เกมมันชนะกันที่ป้อมผมตีป้อมสดแม่งเลยเฮียป้อมมันก็ตีเบาชิบหายอารีนเอ้ย bye bye อารีนไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ ครั้งหน้ามาถึงแล้วครับนี่นี่เรียบร้อยป้อมแตกเฮ้ยคลิปคลิปคลิปไอคลิปตัวนี้ตีแรงดูดูดูคลิปมันตีดิ โคตรโหดเลยคลิปตัวแดงตัวเนี้ยเนี่ยมันตีหกทีป้อมแตกอะและก็เรียบร้อยฮะ เอ็ม วี พี ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากผมเองเจอวีโร่ก้าวไกลเข้าไปแต่ถ้าเจอปลาไหลกูก็แห้งเหมือนกันนะดูคะแนนไอชาดิเออมันจะไม่ไร้ค่าได้ไงหรอเออเออเมนไอชาอย่ามาฆ่าผมนะผมยังมีลูกมีเมียให้เลี้ยง
มึงไม่ได้แค่คนรู้จัก